สวัสดีนะคะเพื่อนๆเมื่อลงไลฟ์เสร็จนะก็นอนไม่หลับนะคะทุกท่าน ตอนนี้ก็ ตี 1 กว่าแล้วนะ ดูหนูมิ้วหลับปุ๋ยเลยนะคะกินอิ่มแล้วก็หลับปุ๋ยเลยนะคะ ห้องอาจจะรุงรังไปหน่อยนะคะเพราะช้าชาเขาเล่นค่ะ ดูที่นอนย่าอบนะคะช้าชาเขาเล่นจนยับยุยี่หมดเลยนะคะ เนี่ยช้าชาก็อ้วนเหมือนหมูนะ เด็กๆหลับกันหมดแล้ว วันนี้จะร้อนเป็นพิเศษนะคะ เต้งๆก็ถอดเสื้อนะคะนอนอยู่ข้างล่างนู่น ดูสิเราจะเข้าห้องน้ำก็ไม่กล้าเข้านะทุกท่านนะ อาจจะไม่สุภาพนะคะทุกท่าน แต่ก็เป็นชีวิตจริงของพวกเรานะคะ เต้งๆก็ จะใช้พื้นนะคะ บรรเทาอาการร้อนนะคะก็นอนอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าหนาวก็จะขึ้นมาเนี่ยที่นอนตรงนี้นะคะ มีผ้าห่มมีเสื้อมีน้ำไว้ก็นะคะ ก็จะตื่นเข้ามาขึ้นมานอนเองนะคะ ช้าๆก็ตื่นแล้วนะคะ เราเสียงดังช้าๆก็ตื่นนะ อ้วนมากนะคะจะหอบแฮกๆนะคะ อยากลงข้างล่างเดี๋ยวเขาจะลงเองนะคะ โดนนะคะหมูน้อยนะคะ ช้าๆอ้วนที่สุดนะคะรองลงมาก็คือหนูมิ้วนะคะ จะเป็นน้องที่ประสาทเร็วมากนะคะเสียงดังนิดหน่อยเขาก็รู้สึกตัวนะคะ ไม่เหมือนเต็งๆนะ นี่จอมขโมยนะคะนอนหลับสบายเลยจอมขโมยนะคะ รู้ว่าเราแอบถ่ายนะคะ อ้าวโชว์หน่อยนะเลียแข้งเลียขานะ วันนี้โดเรมอนไม่ใส่นะคะโดเรมอน <laughs> นอนอยู่นู่นโดเรมอนนะคะ อากาศร้อนนะคะเรา ใส่ไม่ไหวนะ ชายก็หายใจเสียงดังนะ เวลาเด็กๆหลับเราก็ไม่หลับนะว่าเราหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนไม่หลับนะทุกท่าน ก็เลยเอาคลิปหน่อยนะ เนี่ยคนนอนไม่หลับอยู่นี่ เมื่อคุณย่านอนไม่หลับก็ถ่ายเอาคลิปเด็กๆ เรานอนไม่หลับนะคะทุกท่านเนาะ หลับนิดหน่อยเราก็มีเรี่ยวมีแรงนะคะเราก็ไม่หลับอีกเลยนะ ก็เลยถ่ายเอาคลิปเด็กๆนะ น้องมิวก็มองดูเรานะเราพูดอะไรเนาะประมาณนั้นนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยเด้อนะคะ สู้ๆเนาะ เดี๋ยวคงจะหลับเองแหละเนาะ จะได้คลิปคลิปนึงนะ ใครที่ยังไม่นอนขอให้สู้ๆเด้อนะ ได้ทำงานเมื่อคืนเป็นยามทำอะไรกลางคืนเงี้ยขอให้สู้ๆนะคะ ฝันดีนะคะทุกคนนะ คนที่ทำงานกลางคืนเข้ากลางคืนก็ขอให้สู้ๆนะ บ๊ายบายนะคะทุกท่านฝันดีนะ